สวัสดีวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ก็เป็นวันเสาร์สิ้นเดือนพฤศจิกายน สัปดาห์หน้าก็จะเข้าเดือนสุดท้ายของปี 2567 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ข้อมูลของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,427.54 จุด ปิดติดลบไป 0.47 จุด คิดเป็นติดลบ 0.03% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 40,195.91 ล้านบาท เซ็ตปิดติดลบไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ได้แท่งเทียนสีแดง ปิดภาพกราฟเซ็ตตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวันศุกร์สถาบันและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์อยู่ทางฝั่งซื้อ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศอยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ต่างชาติเทขายสุทธิ 1,283.72 ล้านบาท นักลงทุนภายในประเทศรายย่อยขายออกมา 273.21 ล้านบาท ส่วนกองทุนซื้อ 1,209.02 ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อ 347.90 ล้านบาท ทั้งนี้เป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง 43.88% โดยมีหุ้นที่ถูกเทขายออกมาเพียงตัวเดียว ได้แก่หุ้น MCOT ช่อง 9 อสมท ส่วนหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุด และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น EA รองลงมาได้แก่หุ้น BYD Mono Nextpoint LTS และหุ้น ProN โดยในภาพรวมของทั้งตลาด มีหุ้นที่ติด Most Active และมีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์ ซึ่งใน 8 หลักทรัพย์นี้มีหุ้นที่อยู่ในฝั่งซื้อเพียง 2 ตัว ได้แก่ EA และ BH EA ปิดบวกไป 17% ราคาดีดขึ้นมา 95 สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ 6 บาท 35 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3,555 ล้านบาท BH ปิดบวกไป 4 บาท ยืนราคาที่ 208 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,131 ล้านบาท ส่วนอีก 6 ตัวอยู่ทางฝั่งขาย ได้แก่ Delta Gulf BDMS CPALL Intouch และ Advance กลุ่มแบงก์ปิดเป็นบวกทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น KBank BBL SCB และ KTB KBank ปิดบวกไป 50 สตางค์ยืนราคาที่ 150 บาท 50 สตางค์ BBL บวกขึ้นไป 2 บาท 50 สตางค์ยืนราคาที่ 149 บาท 50 สตางค์ SCB บวกไป 50 สตางค์ยืนราคาที่ 114 บาท 50 สตางค์ KTB บวกไป 20 สตางค์ยืนราคาที่ 20 บาท คาราบาวกรุ๊ปหุ้น CBG ถูกเทขายออกมา 2 บาท 50 สตางค์ติดลบไป 3% ยืนราคาอยู่ที่ 76 บาท 75 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 702 ล้านบาท หุ้น CCET ปิดติดลบไป 2% ร่วงลงมา 20 สตางค์ยืนราคาที่ 8 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 530 ล้านบาท ทางฝั่ง 20 Top Loss มีหุ้นที่ติดลบมากที่สุด ติดลบที่ 10% เพียงตัวเดียวนะครับ ได้แก่หุ้น MCOT ช่อง 9 อสมท ปิดติดลบไป 75 สตางค์ยืนราคาที่ 6 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 76 ล้านบาท แต่ว่าถ้าไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีหุ้น 2 ตัวที่ถูกถล่มเทขายลงมา และมีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุด 3 ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น GULF InTouch และ CBG หุ้น Inset ติดลบไป 3% ราคาร่วงลงมา 12 สตางค์ยืนราคาที่ 3 บาท 6 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 73 ล้านบาท หุ้น Trinity ติดลบไป 7% ร่วงลงมา 34 สตางค์ยืนราคาที่ 4 บาท 52 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 7 ล้านบาท หุ้น ECL ติดลบ 3% ร่วงลงมา 4 สตางค์ลงมายืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 13 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 14 ล้านบาท หุ้นสกายปิดติดลบไป 2% ร่วงลงมา 60 สตางค์ยืนราคาที่ 24 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 40 ล้านบาท หุ้น Advice ก็ติดลบไป 2% ร่วงลงมา 15 สตางค์ยืนราคาที่ 6 บาท 10 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 17 ล้านบาท ทั้งฝั่ง 20 Top Gain มีหุ้นที่ปิดราคา ceiling 2 ตัว ได้แก่หุ้น Health และ COMAN Health ดีดขึ้นมา 13 สตางค์ยืนราคาที่ 55 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 6 ล้านบาท โคแมนดีดขึ้น 16 สตางค์ปิดที่ราคา 68 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 2 ล้านบาท หุ้นในกลุ่ม EA ขึ้นมายกแผงนะครับ EA ปิดบวกไป 17% มูลค่าซื้อขายมากที่สุด 3,555 ล้านบาท BYD ปิดบวกไป 8% ราคาดีดขึ้นมา 8 สตางค์ขึ้นมาอยู่ในโซน 1 บาทอีกครั้ง ยืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 1 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 267 ล้านบาท หุ้น Next Point ปิดบวกไป 7% ราคาดีดขึ้น 6 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 84 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 101 ล้านบาท หุ้นโมโนยังพุ่งขึ้น ปิดบวกไป 7% ราคาดีดขึ้น 20 สตางค์ยืนราคาที่ 2 บาท 72 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 269 ล้านบาท หุ้น LTS ปิดบวกไป 5% ราคาดีดขึ้นมา1บาท90 สตางค์ยืนราคาที่ 14บาท20 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 107 ล้านบาท แล้วก็ติด Cash Balance ถูกตลาดหลักทรัพย์ ดับความร้อนแรง หุ้น MGI ปิดบวกไป 10% ราคาดีดขึ้นมา1บาท10 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 11บาท30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 37 ล้านบาท หุ้น YGG ก็อาการดีขึ้นนะครับ ปิดบวกไป 8% ราคาดีดขึ้นมา 5 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 64 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 15 ล้านบาท หุ้น GIFT Gift บวกขึ้นมา 6% ราคาดีดขึ้น 11 สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา1บาท82 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 10 ล้านบาท หุ้น Gift นี่ร่วงรุนแรงนะครับ เพิ่งจะมีเด้ง rebound ขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ หุ้นสบายปิดบวกไป 6% ดีดขึ้นมา 3 สตางค์ยืนราคาที่ 51 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 24 ล้านบาท ทาคุนิเด้งขึ้นมา 4 สตางค์ปิดบวกไป 5% ขึ้นมายืนราคาที่ 72 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 3 ล้านบาท หุ้นโปรเอ็นก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ ปิดบวกไป 5% ราคาเด้งขึ้นมา 24 สตางค์ยืนราคาที่ 4บาท50 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 62 ล้านบาท สรุปในภาพรวมของทั้งตลาดหุ้นที่มี volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น BYD Next Point และ EA Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น CBG TTB และ PCE Impact ในเชิงบวกได้แก่ CP Extra OR และ BBL Impact ในเชิงลบได้แก่หุ้น Gulf Delta และ InTouch ในช่วงวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์จะนำพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้น หลายตัวหน่อยนะครับ หยุด 2 วัน จะมีหุ้นตัวไหนบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ กราฟหุ้นตัวแรกนะครับ หุ้นโคแมน โคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนล หุ้นโคแมนมีปัญหาเกี่ยวกับการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 มีการประกาศงบการเงินล่าช้า ราคาหุ้นก็ตกต่ำลง เมื่อวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ที่แล้ว ราคาหุ้นร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 41 สตางค์ จากนั้นก็มีแรงซื้อดึงกลับคืนขึ้นไป แต่แท่งเทียนก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง และในวันศุกร์หุ้นโคแมนเปิดราคาที่ 53 สตางค์ แล้วก็พุ่งขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 68 สตางค์ ปิดราคา ceiling ในวันนี้ก็คงจะมีการเล่น day trade ก็ให้แนวต้านแรกไว้ที่ 81 สตางค์นะครับ แนวรับอยู่ที่ 41 สตางค์ การเทรดหุ้นในลักษณะการเล่น day trade เมื่อถึงจุดทำกำไรก็ต้อง take profit นะครับ ต้องเทรดเก็งกำไรระยะสั้น เข้าเร็วออกให้ไว หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น Health Empire Corporation ในช่วงปลายเดือนตุลาคม ราคาหุ้นหลุดแนวรับสำคัญ หลุด 87 สตางค์ลงมาต่ำสุดที่ 25 สตางค์ จากนั้นก็เด้ง rebound ขึ้นไป ทำราคา2 ceiling เลยนะครับชุดนี้ จากนั้นก็ม้วนตัวกลับลงมา ปิดราคาต่ำสุดที่ 25 สตางค์อีกครั้งหนึ่ง แล้วดึงกลับแท่งเทียนบริเวณนี้เป็น hammer แต่ว่าปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง แล้วก็ยังมีแท่งเทียนต่อมานะครับ ลงมาทดสอบจุดต่ำสุด 25 สตางค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ในช่วงท้ายตลาดก็มีแรงดึงกลับ จากนั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หุ้น Health ก็ปิดด้วย ceiling ในวันศุกร์ก็ยังทำ ceiling ที่ 2 เปิด gap กระโดดขึ้นไปเลยนะครับ หุ้นเปิดที่ 48 สตางค์ ขึ้นไปทำราคา ceiling ที่ 55 สตางค์ gap ตรงนี้ก็เป็น breakaway gap ในวันนี้ก็คงจะมีการเล่น day trade อาจจะมีการเปิดโดด ถ้าเปิดโดดขึ้นไป ก็จะเป็น runaway gap แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 87 สตางค์ แนวต้านถัดไป 92 แนวต้านที่ 3 อยู่ที่ 99 สตางค์ ใครที่มีของอยู่แล้ว ตั้งแต่แนวต้าน 60 สตางค์ขึ้นไปนี่ก็เป็นแนว take profit นะครับ ส่วนแนวรับให้ใช้แนวรับบริเวณ gap เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้นออร่า หุ้นออร่าก็เป็นหุ้นเล็ก แต่ว่ามีการปันผลดี งบการเงินดีต่อเนื่องทุกปี เราจะพบว่าในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่1บาท83 สตางค์ ในช่วงนี้งบการเงินออกมาดี แต่ว่ามีการ sell on fact มีการเทรดเก็งกำไร ราคาหุ้นเปิด gap กระโดดลงมาที่1บาท66 สตางค์ จากนั้นก็มีแรงขายเทพรวดลงมาต่ำสุดที่1บาท31 สตางค์ แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป ใครลงมาช้อนซื้อบริเวณนี้นี่สบายไปเลยนะครับ ได้ต้นทุนที่ต่ำมาก จากนั้นก็มีแรงเหวี่ยงทำราคาพุ่งขึ้นไปถึง1บาท66 สตางค์ แต่ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านนี้ แล้วทำราคา sideway down ลงมาหลุดแนวรับ1บาท44 สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่1บาท38 สตางค์ และมีแรงซื้อคืน กลับคืนมายืนเหนือแนวรับ1บาท44 สตางค์ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 งบการเงินออกมาดีนะครับ หุ้นพุ่งขึ้นไปถึงราคา1บาท61 สตางค์ แล้วลงมาพักตัว ไม่หลุดแนวรับ1บาท44 สตางค์ จากนั้นพุ่งกลับคืนขึ้นไป ทะลุแนวต้าน1บาท66 สตางค์ ขึ้นไปชนแนวต้าน1บาท70 สตางค์ ในช่วงนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ถอยกลับลงมา ทดสอบแนวรับต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งที่1บาท44 สตางค์ แล้วมีแรงซื้อคืน จากนั้นมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 งบออกมาดี บริษัทมีกำไรมากขึ้น ราคาหุ้นเปิดแก็บขึ้นไปทะลุแนวต้าน1บาท66 สตางค์ ขึ้นไปชนแนวต้าน1บาท70 สตางค์ ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ จนในวันศุกร์หุ้นเปิดราคาที่1บาท67สตางค์วิ่งทะลุแนวต้าน1บาท70สตางค์ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่1บาท73สตางค์แล้วก็พักตัวลงมาปิดที่ราคา1บาท72สตางค์ ก็ถือว่าเบรกแนวต้านขึ้นไปได้แล้ว เป้าหมายถัดไปก็จะอยู่ที่1บาท83สตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านบริเวณเดียวกันกับในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ถ้าสามารถผ่านแนวต้าน1บาท83สตางค์ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปเล่นในโซน2บาทอีกครั้งหนึ่งหุ้นออร่าก็เป็นหุ้นไซส์เล็กที่มีปันผลดี ใครที่เก็บหุ้นตัวนี้ในราคาต่ำๆก็ถือกินปันผลระยะยาวได้เลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นสมาร์ทคอนกรีตสมาร์ทก็เป็นหุ้นไซส์เล็กอีกตัวหนึ่งที่มีปันผลดีเยี่ยม หุ้นเข้าตลาดแล้วทำราคาสูงสุดไว้ที่2บาท85สตางค์ จากนั้นลงมาปรับฐานต่ำสุดที่บริเวณ34สตางค์เมื่อพ.ศ. 2561 แล้วลงมาแตะจุดต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดปี 2563 หลังสถานการณ์โควิดหุ้น rebound ขึ้นไป แล้วก็ยืนราคาอยู่เหนือแนวรับ50สตางค์จากนั้นเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น ในช่วงปี 2564 สามารถพุ่งขึ้นไปเล่นในโซน1บาทได้แล้วถอยกลับลงมาพักตัวไม่หลุดแนวรับ65สตางค์ในช่วงปลายปี 2565 จากนั้นก็พุ่งกลับคืนขึ้นไปเล่นในโซน1บาทพุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุด ที่1บาท67สตางค์ในช่วงต้นปี 2567 จากนั้นพักตัวถอยยาวเลยนะครับลงมาทำจุดต่ำสุดที่65สตางค์แล้วเด้งคืนขึ้นไปเมื่อ3เดือนที่แล้วขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ86สตางค์แล้วถอยกลับมายืนที่ราคา78สตางค์ในปัจจุบันหุ้นสมาร์ทคอนกรีตมีราคา IPO อยู่ที่1บาท90สตางค์ราคาหุ้นในปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับ การปันผลก็ดีภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month ส่วนภาพนี้เป็น Time Frame Week กรอบในการพิจารณาราคาหุ้น Smart Concrete กรอบด้านล่างจะอยู่ที่65สตางค์กรอบด้านบนอยู่ที่86สตางค์ราคาปัจจุบัน78สตางค์มาดูภาพกราฟใน Time Frame Day ครับเราจะเห็นว่าหุ้น Smart Concrete นี่เปิด gap กระโดดลงมา ในช่วงนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XD จ่ายปันผลดีมากเลยนะครับแต่ว่ามี Dilution Effect ร่วงลงมามากกว่าอัตราการปันผล จากนั้นก็ร่วงลงมาหลุดแนวรับ86สตางค์ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1แล้วถอยลงมาพักตัวต่ำสุดอยู่ที่65สตางค์ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2ราคาหุ้นเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน86สตางค์ยังไม่ผ่านนะครับแล้วถอยกลับมาทำราคา sideway down ปัจจุบันยืนที่ราคา78สตางค์หุ้นสมาร์ทคอนกรีตในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการสะสมหุ้นยังมีราคาถูกใครที่ลงไปช้อนซื้อที่ราคา65สตางค์ ก็ถือว่าสบายตัวไปได้ในระดับหนึ่ง ใครต้องการสะสมหุ้นสมาร์ทเพื่อหวังปันผลในระยะยาว ก็สามารถทยอยเก็บหุ้นตัวนี้ได้ ยิ่งลงมาราคาต่ำกว่า 78 สตางค์ก็ยิ่งน่าสะสมนะครับ แต่ถ้าหลุด 65 สตางค์ก็ควร stop loss ลงมาช้อนซื้อด้านล่าง แต่ถ้าราคาหุ้นเบรกแนวต้าน 86 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะมีแนวต้านด้านบน อยู่บริเวณ gap ที่เคยเปิด gap กระโดดลงมา ก็คงจะต้องใช้เวลาอีก นานพอสมควรแหละครับ ช่วงนี้เป็นช่วงการสะสม ใครสนใจก็ไปทำการบ้านกันต่อ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น CFARM หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้น IPO ที่เข้าตลาดมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เข้าตลาดมาด้วยราคา IPO 1บาท35 สตางค์ หุ้นเปิดราคาเหนือจอง ทำไฮสูงสุดไว้ที่1บาท96 สตางค์ แล้วลงมาปรับฐานครั้งแรกที่ราคา1บาท3สตางค์ ปรับฐานได้เรียบร้อย ราคากลับพุ่งขึ้น ไปทำไฮสูงสุดที่2บาท12 สตางค์ จากนั้นก็มีการ take profit นะครับ ราคาถอยรูดลงมา มาหลุด IPO อีกครั้งหนึ่ง ลงมาทำราคาต่ำสุดบริเวณ1บาท23 สตางค์ แล้ว rebound กลับคืนขึ้นไป สูงสุดที่1บาท59 สตางค์ จากนั้นมาหลุดราคา IPO ลงมาทดสอบแนวรับ บริเวณ1บาท22 สตางค์ แล้วก็หลุดแนวรับในช่วงปลายเดือนตุลาคม แล้วก็หลุดแนวรับ1บาท3สตางค์ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นร่วงลงมาต่ำสุดที่ 87 สตางค์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ 88 สตางค์ ก็ยังอยู่ในช่วงการสร้างฐาน 87 สตางค์จะรับอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ต้องรอดูกันต่อไป ใครจะเทรดหุ้น CFARM ก็น่าจะ wait and see ไปก่อน รอให้มีการสร้างฐานเสร็จ มีสัญญาณซื้อค่อยเข้าไปซื้อ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น SAF SAF Special Steels เป็นหุ้นในอุตสาหกรรมเหล็ก หุ้นเข้าตลาด ราคา IPO ที่1บาท93 สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week นะครับ หุ้นเคยทำราคาสูงสุดไว้ที่4บาท84 สตางค์ในช่วงต้นปี 2566 จากนั้นก็หลุดราคา IPO ลงมาทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 42 สตางค์ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่ 55 สตางค์ เดี๋ยวไปดูกราฟใน Time Frame Day ครับ กราฟใน Time Frame Day ราคาหุ้นลงมาแตะจุดต่ำสุดที่ 42 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 จากนั้นมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้นเด้ง rebound กลับตัวเป็นขาขึ้น ไปชนแนวต้านที่ 73 สตางค์ในช่วงต้นเดือนตุลาคม จากนั้นลงมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่ง ไม่หลุด low เดิมบริเวณ 46 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ในสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นเปิดราคาที่ 50 สตางค์ ขึ้นไปทำ high สูงสุด 57 สตางค์ ซึ่งเป็นแนวต้านแรกในช่วงท้ายตลาด ถอยลงมาปิดราคาที่ 55 สตางค์ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบแนวต้านแรกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ผ่าน แนวต้านถัดไปในสัปดาห์นี้อยู่ที่ 63 สตางค์ แนวต้านถัดไป 70 และ 73 สตางค์ ถ้าผ่าน 73 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็มีหวังจะกลับขึ้นไป test แนวต้านในโซน 1 บาทอีกครั้งหนึ่ง แนวรับของหุ้น SAF แนวรับแรกอยู่ที่ 52 สตางค์ แนวรับที่ 2 51 สตางค์ แนวรับที่ 3 46 สตางค์ แล้วก็ไม่ควรหลุดแนวรับนี้ ถ้าหลุดแนวรับนี้ก็จะถือว่าหลุด low เพื่อจะลงมาทดสอบแนวรับสุดท้ายบริเวณ 42 สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ก็ถอนสมอไปเลยนะครับ จะเป็นการลงไปทำ new low กรอบในการพิจารณาหุ้น SAF กรอบล่างอยู่ที่ 42 สตางค์ กรอบด้านบน 73 สตางค์ สายเทรดเก็งกำไรที่ชอบซื้อในแนว breakout ก็ควรมารอซื้อบริเวณ 70-73 สตางค์ ส่วนสายเทรด Buy on Dip ก็ควรจะมารอซื้อบริเวณ 46-42 สตางค์ ก็เลือกเอาตามสไตล์การเทรดของแต่ละคนนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น NRF NR Instant Produce หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา IPO 4 บาท 60 สตางค์ หุ้นหลุดแนวรับ IPO บริเวณตรงนี้ ลงมาทำราคา floor ตรงนี้ floor ที่ 1 บริเวณนี้ฟลอร์ที่ 2 นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ฟลอร์ที่ 3 จากนั้นพุ่งขึ้นมาปิดด้วยราคา ceiling ที่ 1 วันถัดมาเปิดราคา ceiling ที่ 2 แต่ว่าถอยตัวกลับลงมา แล้วก็ถอยยาวลงมาทำราคาต่ำสุดที่1บาท20 สตางค์ จากนั้น rebound กลับตัวขึ้นไป ชนแนวต้าน2บาท22 สตางค์ ปัจจุบันทำราคา sideway down ลงมายืนราคาที่1บาท55 สตางค์ หุ้น NRF ก็อาการยังไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากที่ประสบปัญหาผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถูก force sell เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์3 floor 2 ceiling ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่1บาท22 สตางค์ ใครจะเข้าไปเทรดเก็งกำไร ถ้าจะให้ปลอดภัย Wait and see Buy on dip ที่1บาท20 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ stop loss แต่สายเทรดแนวเก็งกำไรที่ชอบซื้อ breakout ก็ให้ไปรอซื้อที่บริเวณ1บาท70 สตางค์ ถ้าผ่าน1บาท70 สตางค์ไปได้ แนวต้านถัดไปก็1บาท90 สตางค์นะครับ ส่วนกรอบด้านบนก็อยู่ที่2บาท22 สตางค์ กรอบด้านล่าง1บาท20 สตางค์ ถ้าหลุด1บาท20 สตางค์ต้องโบกมือ bye bye ไปก่อน หุ้นตัวถัดไปครับหุ้น DPAINT ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week เคยทำราคาสูงสุดไว้ที่ 22บาท50 สตางค์ หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา IPO 7บาท50 สตางค์ หุ้นตัวนี้ มีข่าวพัวพันเกี่ยวกับการปั่นหุ้นตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับที่เข้าตลาด ปัจจุบันหุ้นทำราคาต่ำสุดอยู่ที่1บาท15สตางค์ราคาปัจจุบันยืนอยู่ที่1บาท19สตางค์ไปดูภาพชัดๆใน Time Frame Day ครับ ราคา1บาท15สตางค์ก็เป็นราคาต่ำสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง หุ้นเปิดราคาที่1บาท15สตางค์ ขึ้นไปทำไฮสูงสุด1บาท24สตางค์ แล้วถอยกลับลงมาปิดราคาที่1บาท19สตางค์หุ้น DPAINT ก็มีปัญหาได้รับข่าวร้าย ราคาเปิด gap กระโดดลงมาเลยนะครับ ต่ำสุดในช่วงนี้อยู่ที่1บาท50สตางค์โดดลงมาที่1บาท40สตางค์ราคาต่ำสุดอยู่ที่1บาท15สตางค์ถึงแม้แท่งเทียนในวันศุกร์ที่ผ่านมา จะปิดด้วยแท่งเขียวในลักษณะ invert hammer แต่ก็ยังไม่น่าเข้าไปรับนะครับ ไม่รู้ว่าราคาหุ้นซึมซับข่าวร้ายไปหมดหรือยัง ช่วงนี้ไม่ต้องรีบร้อน Wait and see ไปก่อนจะปลอดภัยที่สุด รอดูการฟอร์มตัวสร้างฐานแนวรับให้มั่นคงซะก่อน ยังมีเวลาตัดสินใจซื้ออีกเยอะเลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Beauty Beauty Community ก็เป็นหุ้นที่ ฮือฮาในอดีต ปัจจุบันทำราคาต่ำสุดที่ 36 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม จากนั้นมีการประกาศงบไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้น rebound เด้งขึ้นไป ชนแนวต้าน 67 สตางค์แล้วก็ถอยกลับมาทดสอบจุดต่ำสุด 36 สตางค์อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสบดี ส่วนเมื่อวันศุกร์ราคาหุ้นเปิดที่ 37 สตางค์ขึ้นไปทำ high สูงสุด 40 สตางค์ก็ถือว่าเด้งขึ้นมา 3 สตางค์แนวต้านแรกอยู่ที่ 41 แนวต้านถัดไป 43 และแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 45 สตางค์ถ้าพ้นแนวนี้ขึ้นไปก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 57 สตางค์ การเทรดเก็งกำไรหุ้นบิวตี้ก็มีแนวรับอยู่แนวรับเดียวนะครับที่ 36 สตางค์ถ้าหลุดแนวนี้ต้อง stop loss หุ้นตัวถัดไปครับหุ้น Richie Richie Press 2002 ภาพนี้เป็นภาพหุ้น Richie ใน Time Frame Month หุ้นเข้าตลาดมานานพอสมควรแล้วนะครับ เข้ามาด้วยราคา IPO 3บาท30 สตางค์หุ้นทำราคาสูงสุดไว้ที่3บาท46 สตางค์จากนั้นหลุดราคา IPO ลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงสถานการณ์โควิด แล้วเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป ชนแนวต้าน1บาท48 สตางค์แล้วถอยกลับลงมาเป็น sideway down ยืนราคาที่ 52 สตางค์ ภาพกราฟใน time frame week ครับ หุ้นถอยลงมาจาก1บาท48 สตางค์ลงมาสร้างฐานบริเวณ 80 สตางค์ ในช่วงต้นปี 2566 ราคาหลุดร่วงลงมาทำ sideway down ก็มีเด้งอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน 80 สตางค์ไม่ผ่าน ถอยลงมาทำราคาต่ำสุดที่ 40 สตางค์ ปัจจุบันแท่งเทียนกราฟใน Time Frame Week ก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว 2 แท่ง เป็นแท่งเทียน rebound นะครับ มาดูละเอียดใน Time Frame Day หุ้นทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 40 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม จากนั้นมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้น rebound ขึ้นไป ชนแนวต้าน 59 สตางค์แล้วถอยกลับลงมาต่ำสุดที่ 42 สตางค์ เมื่อวันพฤหัสบดีเด้งขึ้น และวันศุกร์เด้งแรง หุ้นเปิดราคาที่ 43 สตางค์พุ่งพรวดขึ้นไป ยืนราคาที่ 52 สตางค์แนวต้านวันนี้อยู่ที่ 53 สตางค์แนวต้านถัดไป 59 สตางค์หุ้น Richy มีแนวรับแรกที่ 49 สตางค์แนวรับที่ 2 48 สตางค์แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 40 สตางค์และแนวรับต่ำสุดในช่วงสถานการณ์โควิดก็อยู่ที่ 39 สตางค์ตรงนี้ครับแนวรับต่ำสุด ถ้าหลุด 39 สตางค์ลงไปก็ดูไม่ดี จะเป็นการร่วงลงไปทำ new low ถ้าไม่หลุด 39 สตางค์และเบรกแนวต้าน 53 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะมีโอกาสทดสอบแนวต้าน 59 สตางค์ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ ก็จะเป็นการ reversal กลับเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BKGI Bangkok Genomics Innovation หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา IPO 1บาท63 สตางค์ทำราคาสูงสุดไว้ที่5บาท65 สตางค์ หุ้นลงมาปรับตัวสร้างฐาน ต่ำสุดที่1บาท67 สตางค์ก็ยังไม่หลุดราคา IPO นะครับ จากนั้นก็มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 หุ้นเด้ง rebound และก็ reversal กลับตัวขึ้นไป ชนแนวต้านที่3บาท22 สตางค์ปัจจุบันทำราคา sideway down ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่2บาท10 สตางค์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา วันพฤหัสเด้ง rebound วันศุกร์หุ้นเปิดราคาที่2บาท16 สตางค์พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่2บาท34 สตางค์แล้วถอยกลับมายืนที่2บาท26 สตางค์ก็ถือว่าเป็นการเด้ง rebound ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ขยายใหญ่มาดูในสัปดาห์นี้ แนวต้านถัดไป2บาท38 สตางค์ แนวต้านถัดไป2บาท46 สตางค์ถ้าผ่านแนวนี้ไปได้ก็จะถือว่าเป็นการเด้งกลับตัวที่สวยงาม แนวรับแรกอยู่ที่2บาท10 สตางค์ไม่ควรจะหลุดแนวรับนี้นะครับ ถ้าหลุดนี่ถือว่าเสียทรงควร stop loss ออก ลงมารอซื้อ buy on dip ที่1บาท88 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็มารอรับที่1บาท67 สตางค์ถ้าหลุด1บาท67 สตางค์แล้วก็หลุด1บาท63 สตางค์ซึ่งเป็นราคา IPO ถ้าหลุด 2 แนวนี้ลงไปก็ไม่ดี จะกลายเป็นการลงไปทำ new low แต่ถ้าราคาหุ้นตอบสนองในเชิงบวก ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 2 บาท 88 สตางค์และ 3 บาท 22 สตางค์ในสัปดาห์นี้ก็ฝากการบ้านไว้ ใครสนใจหุ้นตัวไหน ก็ไปทำการศึกษาต่อ ดู story และก็ fundamental ของหุ้นแต่ละตัวด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ